คำเตือน ใส่หูฟัง ดูเต็มจอ ดูในที่มืด เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม White Day นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวhorror เกาหลี horror สไตล์เกาหลีนะครับผมก็เกมนี้นะครับผมได้รับมาจากเพื่อนผมนะคนหนึ่งนะครับผมได้ส่ง ลิงก์โหลดแล้วก็ชื่อเกมมาให้ด้วยนะครับผมเขาเป็นใครไปดูคลิปนี้กัน ก็ตามนี้นะครับผมถ้าไม่เสียเวลากันดีกว่านะฮะเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าฮะสำหรับเกม White Day วันเกมนี้มันเอามาจากคำว่าวัน White Day นะครับผมในธรรมเนียมญี่ปุ่นนะครับผมก็ ถ้าทุกคนรู้จักวันวาเลนไทน์นะครับผมจะเป็นที่ญี่ปุ่นนะจะเป็นการผู้หญิงให้ช็อกโกแลตกับผู้ชายส่วนวัน White Day นะจะเป็นผู้ชายให้ของขวัญกับผู้หญิงนะครับผมโดยจะให้ของขวัญนะครับผมโดยการแอบไว้ในใต้โต๊ะนะครับผมซึ่งแอบไว้ใต้โต๊ะนั่นแหละฮะแอบไว้ใต้โต๊ะแล้วก็ไม่ให้ใครเห็นนะเอ๊ะแบบไม่ให้ใครรู้ผมแล้วพอผู้หญิงตก ตื่นเช้ามาโรงเรียนก็โอ้เซอร์ไพรส์นะผมก็ตามนี้นะผมแต่คือทำไมมันต้องมาตอน4 ทุ่มก็ไม่รู้อ่ะ normal ไปเลยอ่ะ ชื่อไม่เปลี่ยนด้วยอ่ะชื่ออย่างนี้ไปเลยสตาร์ทด้วยอ่ะ โรงเรียนมึงเอ้ย โอ้โห โปรดิวเซอร์ Scenario โอเค ค่อยๆเข้าไป <laughs> โอ้โห มันน่ากลัวมากครับ คือถึงภาพมันจะเป็นแบบนี้ก็เหอะ แต่มันก็น่ากลัวนะ ถึงภาพมันจะไม่สมจริงแบบเอาละแต่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ เกมแนว horror สไตล์เกาหลี เราจะมาดูกันว่าผีเกาหลีมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียว แต่เห็นไอ้นี่นะ เห็นคนเล่นๆไปมาก็เห็นว่าตอนแรกมันยังไม่เจอผีหรอก ให้ไปเจอกับภารโรงของโรงเรียนเราก่อน อ้าวชิบหาย ให้ไปเจอกับภารโรง โรงเรียน เกี่ยวอะไรกับภารโรงกูอยากจะรู้ โอ้โห ลูก มาให้พรุ่งนี้เช้าไม่ได้เหรอ มาให้ตอน4 ทุ่มเนี่ยมึงเอาความคิดส่วนไหนคิด โอ้โห เอาเว้ย White Day อาราบิลิน เสียง เขาบอกว่าเกมนี้มันเป็นคล้ายๆแนว Biohazard นะครับผม เราจะมาดูว่ามันจะคล้ายๆ Biohazard จริงไหม แต่มุมมองเนี่ยไม่ใช่ มุมมองอะมันไม่ใช่ ไหนบอกคล้ายๆ Biohazard ไง โอ้มีขีดข้างหัวใจด้วยนะครับผม เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอาเสียงนาฬิกาคุณปู่ไอ้บ้าเอ้ย วิ เสียงน้ำ ดูมันทำดูมันทำ อ่ะฮะเข้าสำรวจนี่ก่อนเลยนะฮะ ดูซิว่ามีอะไรมั่งนะฮะ ตรงนี้มี เขาเรียกว่าอะไรวะ มันคือ notepad ฮะ อะไร คุณสามารถใช้ปากกาใน คุณสามารถ ใช้ปากกา คุณสามารถ save ได้ตรงนี้ อ๋อ save ได้ตรงนี้เลยเหรอ มันคือปากกา เออกูรู้มันคือปากกา เดี๋ยว แล้วมันเปิดที่เก็บของไงเนี่ยแป๊บนึง อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม นี่ แล้วก็ โอเค save ไว้ก่อนนะครับผม save กันไว้ก่อน ชัวร์ๆเออ อ้าว แล้วโควต้าปากกานั่นคือหายไปเลย โอ้ชิบหายแล้ว โอ้โห กูเกลียดเสียงเปิดประตูมึงมาก เสียงประตูอย่างนี้ นักเรียนใครเขาจะไปกล้าขี้กัน โอ้โห เอาเว้ย ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ แล้วค่อยๆมาสำรวจกันก่อนนะฮะ อุ้ยอะไรอะ่ะ มันคือเหรียญ กูรู้มันคือเหรียญชิบหาย มันคือเหรียญ500วอนนะครับผม สามารถเอาไป ซื้อน้ำในตู้ได้นะครับผม ซื้อได้จริงเหรอ ตู้นี้มันคืออะไร ขายผ้าอนามัยเหรอ อันนี้คืออะไรฮะ มันคือช่องแอร์นะครับผมถูกบล็อกไว้ด้วยลวดนะโอเค กูไม่น่านั่นเลย อุ้ย กูเกลียดเสียงน้ำมันมาจากตรงนี้ใช่ไหมมึง หลอกกู jump scare กูชิบหาย มีตรงนี้มีประตูครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะตรงนู้นมีคนนะครับ มันคือโน้ต โอ้โห อาบูดิ้ง equipment โอ้โห เห็นเขาบอกว่าเกมนี้นะครับผมมันต้องอ่านโน้ตอะไรพวกนี้ด้วยเพราะว่าโน้ตมันเป็นคล้ายๆแบบว่าอะไรอ่ะ มันคล้ายๆแบบมันสามารถใบ้อะไรให้พวกนี้ได้ด้วยนะโอ้โห สงสัยที่เขาบอกว่าคล้ายๆ Biohazard น่าจะเป็นแบบนี้แนวนี้แหละ ตรงนู้นมีอะไรไหม ถ้ามันไม่มีผมก็จะไม่ไป มาแล้ว อ้าว
어머, 정말야?
โอ้พระเจ้านี่มันจริงเหรอมันคือเฮ้
야! 소리 없이 나타 나면 놀라잖 아.
ย เธอทำให้ฉันกลัวนะ
쟤 얼마 전에 우리 반에 전학 온 애.
นี่ไงเด็กใหม่ในห้องที่พวกเราพูดถึง
그럼 이따 봐. 그래, 나중에 봐.
โอเคไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
난 8반 김성아 야.
ฉันชื่อคิมเซียวอาอยู่ห้อง8/2เธอเป็นใคร
너는?
ฉันชื่ออะไรวะ มันไม่จำเป็นเธอไม่จำเป็นต้องรู้เอา นี่กูต้องตอบละ <laughs> กูนึกว่า cutscene ชิบหาย ฉันชื่ออะไรไม่รู้ช่างมัน
그 런데 이 시간 에 학교에는 무슨 일이야?
ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ล่ะ So ye on in your class ฉันบอกเธอไม่ได้
깜 빡 네. 너 혹시 화이트데이 사탕 때문에 온 거야?
เธอเอาของขวัญมาให้ใครในวัน White Day ใช่ไหม
얼굴에 써 있 는 데?
ใช่ฉันเอามาให้ใครบางคน
혹시 소영이한테
อุ้ย เฮียเดี๋ยว อะไรเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นโอ้โหนี่คิดถูกจริงๆเลยที่กูลดเสียงไว้ แบบต่ำสุดอ้าวนี่อะไรโอ้ช่องแอร์ ช่องแอร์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 อ๋อมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้โอเคได้ มีทางขึ้นอ๋อตรงนี้ ไหนทำยังไงอ่ะ เอาเฮ้ยแล้วคือยังไงเนี่ยเดี๋ยว ไซเรนดังกูอ่านโน้ตก่อน ตรงนี้มีโน้ต เก็บโน้ตมาแล้วครับ โน้ตอันนี้นะครับผมมันบอกเกี่ยวกับเครื่องไอ้นี่ฮะไซเรนเนี่ยฮะ มันคือปากกาเก็บ มันคืออุปกรณ์ คือ ไม่มีอะไรอยู่ในนี้ เดี๋ยวอ๋อกดวิ่งได้โอเคกดวิ่งได้แล้วโอเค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 เอ้าไปแอบอะไรอยู่หลังตู้เนี่ยเฮ้ย ไอ้คุยกับกูก่อน ปิดเครื่องปิดกูรู้ว่าปิดแล้วปิดยังไงเดี๋ยว นะแป๊บนึงอ่ะตรงนี้มีอะไรมีครีมใช่ไหมโอเคเก็บก่อนโอเคเก็บโอเคฮะได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกูเดินติดอะไรวะเนี่ย มันล็อกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย ชิบหาย อุ้ยเสียงอะไร เดี๋ยวออกกูเดินเตะกล่องเครื่องมือโถไอ้บ้าเอ้ย ไหนอะ มันมีทางเข้าตรงนี้ใช่ไหมแป๊บนึงผมเห็น เออใช่มันมีอยู่ตรงนี้มันสูงเกินไปที่จะนั่นมันสูงเกินไปมันสูงเกินไปเอ๊ะเรามีบันไดอยู่ตรงนั้นนี่หว่าเดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็น เย็น มันคือบันไดกูรู้มันคือบันได กูนึกว่าเล่นใหม่ครับเอา วิ่งไม่ได้เหรออย่าพึ่งอย่า แบกบันไดเอา เร็วเร็ว ขึ้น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  มันต้องหาอะไรมาตัดเอ๊ะเมื่อกี้เราเก็บครีมมาใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออนี่ไงล่ะ เร็วตัดเร็วลูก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 มึงตัดช้าจัง โอเค เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป โอ้โหนี่ใจแมงมุมหรืออะไรวะเนี่ยโอ้โห ชิบหาย ใยแมงมุมนี่แบบรกรุงรังเลย ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่เหรอพานลงที่เขาพูดถึง โอ้โห พานลงสุดหล่อยิ้มกระชากไตชิบหาย ตรงนี้ผมต้องทำยังไงเนี่ยผมไม่รู้อันนี้เดินไปได้ไหม เอาเดินไปไม่ได้อีกชิบหาย เดี๋ยวมันให้ทำอะไรวะ มันคือเครื่องทำความไอที่เป่าความร้อนอะไรไม่รู้ในแอร์โอ้นี่คือกูต้องไปหาวาล์วปิดว่างั้น อ๋อตรงนี้มีทางลงแป๊บนึง นี่มีทางลง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูต้องลงทางไหนวะเนี่ยกูไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้ หมุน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 เอ้า ผมหมุนไว้ก่อนแหละ นะที่ปิดวาล์วน่าจะอันนี้มันมีอันนึงผมจำได้แป๊บนึง มันมีอีกอันนึงเดี๋ยวนี่ไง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 ปิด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  ปิดหมุน หมุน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 เร็วสิลูกเออเรียบร้อยปิดแล้วโอเคไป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  ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม นี่คือห้องไอ้นี่เครื่องยนต์เอ้ย โอเคตัดเร็วลูกลูกตัดเร็วตัดเร็วอุ้ยเร็วลูก ออกไปแล้วโอเคเยี่ยมครับไหนอะผมต้องปิดยังไงอะเดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวเอาฉันมองไม่เห็นมันมืดเกินไปโถไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าทำไมมองไม่เห็นวะเนี่ยคือความจริงกูเห็นแล้วนะไอ้แคน ฉันมองไม่เห็นมันมืดเกินไป นี่อะไรเนี่ยสวิตช์ไฟเหรอเออนี่ไงได้แล้วนี่ไงได้แล้วเจอแล้วเอาละเรามีอะไรบ้างแป๊บนึง อันนี้คือ เสียงไฟเสียงกิ่งไฟอะไรพวกนี้ อยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว เปิดอ๋อไหนมันไอ้นี่ใช่ไหมมันต้องปิดตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงล่ะ โอ้โหปิดถูกด้วย โอ้โคตรฟุกไหมล่ะโธ่ ฟุกไหมล่ะโธ่ easy easy construction บอกเลย อ้าวแล้วอีกของรกๆนี่หายไปไหนอะ อ้าวหลอนละชิบหาย มันคือกุญแจโอเคเก็บก่อนเลย มันคืออะไรฮะ มันคือยันอะไรพวกนี้เหรอ ผมเก็บมาแล้วผมเก็บหมดเลยแล้วกัน แล้วผมต้องไปยังไงต่อ ล็อก เอ๊ะผมมีกุญแจเอ๊ะผมจำได้ผมเก็บกุญแจมาใช่ปะ ใช่ดอกนี้ปะ ไม่ใช่อีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหไม่ใช่แล้วผมต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว ผมต้องกลับขึ้นช่องแอร์อีกแล้วเหรอ ไม่เอานะ ว่าผมต้องกลับขึ้นช่องแอร์แน่เลย หรือเปล่า หรือเปล่านี่ผมทำถูกปะเนี่ย เอา นี่กูขึ้นไม่ได้เนี่ยจริงๆมันคือกล่องอันใหญ่อ๋อมึงแอบอยู่ตรงนี้นี่เองปะโถทางเข้า โอ้โห โรงเรียนญี่ปุ่นนี่แบบสุดยอดอันนี้น่าจะเป็นห้อง ฆากรรมนะครับผม ห้อง kitchen ไร อันนี้มีอะไร note this is a note อ่านเลย running คุณสามารถวิ่งได้อะไรพวกนี้นะครับผมแต่มันอาจจะมี หัวใจบอกอยู่นะผม ว่าคุณวิ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรพวกนี้มันอาจจะมีช็อคได้ด้วยโอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ย ปากกา ปากกา มันคือปากกาครับผมเก็บ โอเคตอนนี้ผมมีที่เซฟ2อันแล้ว โอเคนะฮะแป๊บหนึ่ง โอ้เอ้ยโอ้โห เอา ปิดไฟทำไมวะเนี่ยอย่าปิดปิดทำไมไม่รู้ มันล็อกผมมีกุญแจ ผมเปิดได้ไหม นี่ไงปลดล็อกได้แล้ว เฮ้ยผมจะเจอพานลงไหมนั่นน่ะผมกลัวนั่นน่ะ โอ้ตกใจ
이 학교는 도대체 제대로 된 게 없어. 그런데 무슨 할 말 있어?
เธอมีอะไรอยากจะบอกฉันไหม อะไรอะ The Machine Room บอกฉันเรื่องโซยองสิ
소영이? 너 단단히 빠졌구나?
เธอว่าเธอติดนายติดเธอนายบ้าเรื่องเธอมากเลยเหรอโอ้โห
걔 얼굴만 보고 좋아했다 간 큰일 난 다. 무슨 소린진 나중에 차차 알게 될 거야. 질투하는 건 아니지만 소영이 조금 이상한 애야.
ผมว่าเกมนี้มันบรรยากาศมันน่าจะคล้ายๆ
학 교에서 친구 도 별로 없.
Outlast เลย
이쁜 것도 티 난다니까.
โอ้นี่เธอไม่มีเพื่อนด้วยเหรอ โอ้ชิบหายแล้ว
너도 좀 상태가 심각한 것 같은데?
เอา
그만 정신 차려.
มาด่าโง่อีก
여기 열쇠 줄 테니까 이거 갖고 저쪽 복도로 가.
เดินไปทาง
지금 나갈 수 있는 문 강당 현 관문밖에 없어.
หอใหญ่โอ้โห
너도 알지? 학교 건물 다 연결돼 있는 거. 그럼 다음에 봐.
ไว้เจอกันใหม่นะ เอา เธอ
어서 가라니까?
เธอ ทิ้งกูอีกทีเลยเหรอมันมีพานโลงนั่นน่ะ นี่เธอจะทิ้งกูจริงๆเหรอ มันล็อก นี่ผมต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย ผมงงละเอ้ยตรงนี้มันมีเครื่องขายน้ำนี่ใช่ไหม เฮ้ยผมว่าผมซื้อได้ผมว่าผมซื้อได้แป๊บหนึ่งนะ ผมว่าผมมีเหรียญอยู่นี่ไงมีตั้ง3เหรียญไอ้บ้า หยอดเป็นเหรียญหนึ่ง กดเลย เอา หยอดใหม่อะ เอานี่ โอ้โหแป๊บหนึ่งอะแล้วเหรียญกูอะ เมื่อกี้ผมรู้สึกพลาดผมเผลอไปกดนั่น อันนี้คืออะไรเนี่ย ถั่วเหลือง เออพอได้อยู่เก็บมาเก็บมา โอ้โหแล้วผมต้องไปยังไงต่ออ่ะ เธอทิ้งกูอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอ นี่กูไปเผชิญโชคจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่เอานะ เนี่ยประตูเนี่ยมันมีไอ้พาโลงเนี่ยที่ผมเห็นผมจำได้ โอ้โห ผมไม่อยากไปต่อแล้วอะ โอ้โหโอเคครับงั้นเอาไว้จบกันใหม่เพียงเอ้ย โอ้ยกูเตะของนี้อีกแล้ว โอ้ยบ้าเอ้ย เรามีจุด save ตรงนั้นใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะผมว่าเราน่าจะมีจุด save หนึ่งหาจุด save ก่อนแป๊บหนึ่งจุด save มันอยู่ตรงห้องน้ำหญิงใช่ไหม เขาบอกว่าให้เราเดินไปทาง ห้องโถงใหญ่นะ hallway โอเค นี่ไงล่ะแป๊บหนึ่ง เจอเรามีปากกาเรามีปากกานี่ไง save โอเค save ไว้แล้ว โอเค save ไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับก็ ผมพอขอไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะ <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าผมไปเผชิญโชคต่อไปนี่ผมว่า ผมคงได้หัวใจวายตายแน่ๆ ดังนั้นผมขอพักผ่อนหายใจอะไรพวกนี้ก่อนนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม กูเกลียดกล่องนี้ เมื่อไหร่มึงจะไปจากชีวิตกู <laughs> โหยบ้าเอ้ย เอาละก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วผม เอาไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ